ศาลรับอุทธรณ์คดี มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นายทักษิณ ชินวัตร สั่งจำเลยให้ทำคำแก้ภายใน สิบห้า วัน ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า กรณีนายอิทธิพรแก้วทิพย์ อัยการสูงสุด มีคำสั่งให้ยื่นอุทธรณ์คดีกล่าวหานายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายก ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ให้สัมภาษณ์มีเนื้อหาพาดพิงสถาบัน กับสำนักข่าวแห่งหนึ่ง ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยที่ผ่านมาอัยการสำนักงานคดีอาญา แปด เจ้าของสำนวน ได้ยื่นขยายระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์ต่อศาลอาญาครั้งละ สามสิบ วัน รวม สาม ครั้ง ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา แปด โจทก์เจ้าของสำนวน ได้ยื่นคำอุทธรณ์คดี พร้อมเอกสารประกอบต่อศาลอาญาแล้ว ต่อมาศาลอาญามีคำสั่งว่า โจทก์ยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดเวลาที่ได้รับอนุญาตให้ขยายรับอุทธรณ์ของโจทก์สำเนาให้จำเลยแก้ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันรับสำเนาอุทธรณ์ โดยผลของคำสั่งศาล ศาลอาญามีคำสั่งรับอุทธรณ์ของอัยการ ซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนี้แล้ว และสั่งให้ส่งสำเนาอุทธรณ์ดังกล่าว ไปให้ฝ่ายจำเลยทำคำแก้อุทธรณ์ภายในกำหนดระยะเวลา สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาอุทธรณ์นั้น